ท้ายคลิปมีแจกร้านอาไบมาโคขุนร้านนี้เป็นร้านอาหารฮาลาลชื่อดังย่านศรีนครินทร์ 40 ที่สายเนื้อไม่ควรพลาดเลย ร้านอาไบมาโคขุนเขาโดดเด่นด้วยเมนูเนื้อโคขุนคุณภาพที่หลากหลายรวมถึงของหวานอย่างโรตีชีสและเครื่องดื่มชาปากีสถานเย็นที่เป็นที่นิยม เราอะสั่งไปไม่ยั้งเลยเพราะว่าน่ากินทุกอย่าง อย่างข้าวหน้าลิ้นวัวเต่าทอดกระเทียมเนี่ยลิ้นวัวหั่นเต๋าเขาว่าจะกรุบๆนุ่มๆกำลังดีหอมกระเทียมเจียวมากราดบนข้าวผัดมันเนื้อข้าวเขาผัดมาหอมมันเนยสุดๆต่อด้วยมัสมั่นเนื้อน่องลายเนื้อเขาตุ๋นจนเปื่อยนุ่มละลายในปากน้ำแกงมัสมั่นเขาหอมเครื่องเทศเข้มข้นไม่เผ็ดจัดแต่ว่ากลมกล่อมนะกินคู่กับโรตีก็คือดีงามสุดๆมาถึงข้าวหมกอาหรับมัสบาตีเนื้ออันนี้ไม่แน่ใจว่าเราอ่านถูกไหมเพราะเพิ่งเคยได้ยินเหมือนกันข้าวหมกเขาหอมเครื่องเทศมากถ้าใครชอบกินเครื่องเทศอาจจะชอบเมนูนี้มากๆเลยเสิร์ฟคู่กับเนื้อโคขุนหมักย่างฉ่ำๆกินกับน้ำจิ้มนะโคตรจะอร่อยตบท้ายด้วยของหวานอย่างโรตีชีสแป้งบางกรอบชีสยืดเยิ้มสุดๆหอมเนยมากยิ่งทานคู่กับชาปากีสถานนะบอกเลยว่าโคตรดีสำหรับใครที่ติดตามเรานะรับฟรีไปเลยชาปากีสถาน1แก้วเมื่อทานครบ500 บาทเพียงแค่แชร์คลิปนี้แล้ว inbox ทักเข้ามาบอกว่ารับสิทธิ์แคปหน้าจอ inbox Lunatales ไปโชว์ที่หน้าร้านได้เลยนะคะมื้อนี้ใครได้ลองคือพูดเป็นเสียงเดียวกันว่าอาไบมาเนี่ยครั้งเดียวไม่เคยพอร้านนี้อยู่ห่างจากเดอะลูน่าคลินิกสาขาศรีนครินทร์5 นาทีเท่านั้นเองอย่าลืมกดติดตามช่องไว้นะคะใครอยากให้เราพาไปกินของอร่อยที่ไหนคอมเมนต์มาได้เลยนะ